ครับสวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวเรามาแนะนำสินค้ามือสองอีกตัวนึงแล้วกันนะครับ รถคันนี้เป็นสินค้ามือสองนะครับ สภาพสวยนะครับ พิเศษสุดก็คือตัวนี้ได้แปลงรีโมท joystick ให้แล้วนะครับ แปลงรีโมท joystick ให้แล้ว ท่านใดสนใจนะครับ จะจับจองเป็นเจ้าของก็ได้นะครับ เราจะเล่นเป็นระบบเหมือนเดิมก็ได้นะครับ หรือถ้าท่านใดสนใจ จะให้แปลงระบบ servo ก็แจ้งเข้ามาได้นะครับเดี๋ยวเราก็เพิ่มเติม ค่าระบบ servo กันนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวเรา เป็นรถมือสองนะครับ เรา ตอนนี้รถเชื่อมต่อแล้วนะครับผม ตอนนี้ก็ทำงานได้อิสระนะครับผม ตัวนี้เป็นรีโมท joystick นะครับ ตัวรถเป็นรถเดิมๆนะครับผม เป็นรถมือสองนะครับ สภาพสวยนะครับ แต่ท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับผม ตัวนี้พิเศษสุดก็คือเป็นรีโมท joystick นะครับ หรือจะท่านใดที่ อยาก สนใจที่จะแบบเอามาอัปเดตระบบ servo นะครับเดี๋ยวก็มาทักคุยกันได้นะครับผม พอดีมีตัวยุ่งเข้ามาแล้วตัวยุ่ง ท่านใดสนใจก็ ทักเข้ามาได้นะครับผม ระบบ servo อยากได้ก็ ติดตั้งให้ได้นะครับผมแล้วก็เพิ่มเติมกันไปนะครับ ตอนนี้เสนอราคาอยู่ที่ 1,400 บาทนะครับรีโมท joystick นะครับ แบตเตอรี่ สายชาร์จพร้อมนะครับ พร้อมเล่นนะครับ หรือถ้าใครจะ อัปเดตเป็นระบบ servo นะครับ ติดไฟส่องสว่างเพิ่ม slip ring นะครับ ก็ได้นะครับ สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับผม โอเคครับ สวัสดีครับผม